สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ วันศุกร์ที่ 3 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องสระอนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เปิดหนังสือหน้า 50 ค่ะลูก อย่าลืมหยิบดินสอกับยางลบด้วยนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
ข้อ 6 ให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทาย ให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทาย นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะ ตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนู บอกทางให้รู้ ว่าอยู่แห่งใด อีกเที่ยวนะคะ ตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนู บอกทางให้รู้ ว่าอยู่แห่งใด นักเรียนอ่านตามนะคะ ตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนู บอกทางให้รู้ ว่าอยู่แห่งใด ทีนี้เราอ่านพร้อมกันนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยลูก ตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนู บอกทางให้รู้ ว่าอยู่แห่งใดนะคะคำตอบคือที่ภาพนี้ค่ะคำตอบคือ ลูกศรนะคะ นักเรียนพูดตามคุณครูค่ะ ลูกศรนะคะ สะกดตามคุณครูค่ะ ลออูกอลูก สออรอสอน ลูกศรนะคะ นักเรียนเขียนค่ะ เวลาเขียน ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ จะออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด แล้วสระอจะลดรูปหายไปค่ะนะคะ ลูกศรนะคะลออูกอลูก สอสอศาลานะคะนักเรียน ใช้สอศาลาค่ะ แล้วก็รอเรือเลยค่ะ ลูกศรนะคะสระอจะลดรูปหายไป นักเรียนไม่ต้องเขียนสระอนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2ภาพที่2ค่ะ ฉันคือใครเอ่ย ทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์ ฉันคือใครเอ่ย ทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์ค่ะ นักเรียนอ่านนะคะ อ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ฉันคือใครเอ่ย ทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์นะคะคำตอบอยู่ในดอกไม้นี้นะคะคำตอบก็คือ เกสรนะคะ เกสร นักเรียนพูดตามคุณครูค่ะ เกสร สะกดนะคะกเอเกสอรสอนเกสรนะคะ นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ รอเรือเป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดนะคะ เวลาเขียนสระอจะลดรูปหายไปค่ะ เกสรนะคะกเอเกสอสอเสือนะคะ นักเรียน แล้วก็รอเรือค่ะ สระอลดรูปหายไป เกสรนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อ 7 นะคะ ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประนะคะ ก่อนที่จะไปคัดคำตามเส้นประตรงนี้นะคะ นักเรียน เรามาอ่านกันก่อนนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนแล้วค่อยอ่านตามนะคะ ปรองดอง ปรองดอง ปรองอปรอง ดองอดอง ปรองดอง นักเรียนอ่านค่ะลูก สะกดนะคะ ต่อไปค่ะ ของชอบ ของชอบ ขอองอของ ชอบชอบ ของชอบ นักเรียนอ่านค่ะ สะกดนะคะ ต่อไปค่ะ ทอดกรอบ ทอดกรอบ ทอดอทอด กรอบกรอบ ทอดกรอบ นักเรียนอ่านค่ะ สะกดนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ รอบคอบ รอบคอบ รอบรอบ คอบคอบ รอบคอบ นักเรียนอ่านค่ะ สะกดนะคะ เก่งมากค่ะลูก ทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องสะกดนะคะ สองเที่ยวค่ะลูก ปรองดอง ปรองดอง ของชอบ ของชอบ ทอดกรอบ ทอดกรอบ รอบคอบ รอบคอบ เก่งมากนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนตามเส้นประสวยๆนะคะ เขียนไม่สวยลบได้นะคะลูก ต่อไปนะคะลูก ข้อที่ 8 ข้อ 8 นะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอนะคะ สระอ นะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปนะคะ สระอจะลดรูปคือถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด เราอ่านเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด แต่สระอจะลดรูปไปนะคะ คือไม่ต้องเขียนสระอนะคะลูก ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากให้นักเรียน กลับไปอ่านทบทวนนะคะ แล้วใครยังทำงานไม่เสร็จไม่ทันคุณครู กลับไปเขียนนะคะ กลับไปทำงานให้เรียบร้อย แล้วฝึกอ่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ